น้องครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ๋อไม่มีครับพี่
เอ้าอีหยังวะ
จริงๆก็มีนะครับ พอดีผมอยากจะถามพี่เรื่องการซื้อบ้านมือสองครับพี่
ครับจะชวนพี่ไปอยู่ด้วยเหรอครับ
เออกำลังเหงาพอดีอะไรอ่ะ พี่ผมอ่ะอยากจะปรึกษาพี่เรื่องการกู้บ้านนะครับผม
อ๋อครับ พี่น้องเอาหาป่ะครับ บริษัทพี่รับทำความสะอาดนะครับ
อ้าวเหรอขอโทษครับพี่ผมน่าจะมาผิดอ่ะงั้นผมไปก่อนนะครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไหนๆก็มาละฟังพี่สักนิดแล้วกันนะ
เอาดีๆพี่นิดจริงเปล่าอ่ะฟังก็ได้ครับ
น้องรู้ไหมบริษัทพี่ชื่อบริษัท Big Clean รับเหมาทำความสะอาดทั้งบ้านเก่าแล้วก็บ้านใหม่ก่อนเข้าอยู่หรือหลังย้ายออกหรือ renovate เสร็จเราก็รับเหมือนกัน นอกเหนือจากเนี้ยพี่ก็รับนะ พวกปัดเงาลงแว็กโรยตัวเช็ดกระจก ซักพรมเก้าอี้โซฟาทำสะอาด chandelier ล้างแอร์ฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคอบโอโซน รับเหมา รับหมด รับทุกอย่างอะ
ฟังขนาดนี้ไม่จ้างก็ยังไงอยู่งั้นทำใบเสนอราคามาให้ผมแล้วกันพี่
ได้เลยน้องไม่มีปัญหาของพี่อะประเมินหน้างานฟรีด้วยนะโคตรคูล
ขอบคุณครับพี่